สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ 11 สิงหาคม กับลาวเฉพาะกิจเราทำอยู่ในแผ่นเดียวกันนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ ลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 0 กับ 7 ตัวรองก็คือ 6 กับ 9 0 ก็ 0 0 0 1 0 3 0 4 0 6 0 7 0 9 7 0 7 1 7 3 7 4 7 6 78 79เด้อไล่เอาเนาะ แต่เราจับให้แค่นี้เพื่อนๆจะรูดก็รูดเอานะ จับคู่ก็ 0 6 6 0 0 7 7 0 0 9 9 0 9 7 7 9 9 6 6 9 นะคะ 6 7 7 6 นะ 3 ตัวก็ 6 7 3 9 6 7 3 6 9 4 0 7ให้เพื่อนๆเดี๋ยวจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ907 709 ไม่มีเด้อเราไม่ได้เขียนลงเด้อเขียนเอาเองนะ ต่อไปเป็นลาวเฉพาะกิจ ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 4 ตัวรองก็คือ 5 กับ 6 นะคะ ก็ 40 41 42 43 44 47 49 3 ก็ 30 31 33 35 37 39 เด้อ 6 ก็ 60 62 64 66 68 69 5 ก็ 50 51 53 55 57 59 3 ตัวก็ 3 5 7 4 3 9 4 6 3 6 3 5เรื่องง่ายๆสั้นๆ ก็จับคู่ซื้อนะคะ 3 4 4 3 3 5 5 3 3 6 6 3 6 5 5 6 6 4 4 6 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะลาวเฉพาะกิจอย่าลืมลาว VIP ด้วยเด้อ เอามาซื้อด้วยกันนะ จับคู่ด้วยกันนี่ทั้ง 4 แนวทางนี่ ลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจลาว VIP แล้วก็สามัคคี VIP เนาะเอา4ตัวกับ4ตัวมาตั้ง อันไหนตรงกันก็จดไว้ เอาเลขต่างเข้ามาเขียนเพิ่มแล้วก็ซื้อ ไม่ต้องรูดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ